สวัสดีค่ะ สวัสดีเที่ยงเที่ยงวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เรามาหาต่อป่าที่ค้างไว้ครั้งล่าสุดนะคะ ปลายเดือนตุลาแล้วค่ะ แต่วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวนะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสี่องศาค่ะ เลาะริมป่าเข้ามานะ ก็เจอเหลืองเลยค่ะ นี่ เหลืองเขาเริ่มวายนะ แต่สามดอกนี้น่าจะยังโออยู่ค่ะ รู้สึกเห็ดเป็นน้ำแข็ง เห็ดเป็นน้ำแข็งค่ะ <laughs> เห็นไหม ตัดก็จะรู้สึกมันแข็งโป๊กอะ ตอนกลางคืนอุณหภูมิก็แตะศูนย์นะ แบบเนี้ย แสดงว่าอุณหภูมิแตะศูนย์กลางคืนค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่สี่องศาค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่ายังได้อยู่หรือเปล่า เดี๋ยว งัดออกมาดู เออ ได้อยู่มุมนึง โอ้ย โห เปื้อนดินนะ ว้า อันนี้เปื้อนเกินไม่เอา มีทั้งดำและเหลืองค่ะกลุ่มนี้ หมวกแข็งนะ <laughs> ขาด ขาดมาเลย บริเวณโคนที่ขาเขายังนุ่มอยู่นะ ขายังนุ่มอยู่แต่หมวกแข็ง ก็คืออุณหภูมิแตะศูนย์ หมวกก็จะ หมวกก็จะว่า เห็ดก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง โดยเฉพาะบริเวณที่เจอความหนาวเย็น ก็คือหมวกเนี่ยไปก่อน แข็งก่อน โห ข้างหน้าเจอเหลือง กลุ่มใหญ่ กลุ่มใหญ่เลย เหลืองตรงนี้ โห เหลืองเลี่ยราดเต็มพื้นเลยค่ะนี่ เห็นไหม เสียดายเนาะ มาเจอตอนที่มัน เริ่มวายอะ ตรงนู้นก็มีเต็มเลย เห็นไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเลือกเก็บเอาโอ้โหเยอะเลย ตรงนี้ก็มีดอกหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นอีก ชมก่อนนะ เยอะเลยเห็นไหม เหลืองทั้งนั้นเลยค่ะเหลืองๆที่เห็นเนี่ย เน่าไปก็เยอะเน่าเต็มเลย เดี๋ยวเราจะเลือกเก็บอันที่ไม่เน่านะ นี่เต็มเลยค่ะเห็นไหม เต็มเลย เต็มเลย นี่ก็เต็มเลยนี่ นี่ค่ะ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยค่ะป่านี้เป็นป่าเห็ดเหลือง เป็นป่าเห็ดเหลืองนะ ไม่เคยมาเดิน ครั้งล่าสุดก็มาแจ็คพอตเห็ดเหลือง แล้วหลังจากนั้นเวลาเดินก็หมดนะคะก็เลยไม่ได้เดินต่อ วันนี้รู้สึกมันไม่แล้วใจวันนั้นนะไม่แล้วใจวันนี้เลยมา ปรากฏว่ามาแล้วก็เจอจริงๆด้วย นะ เยอะเลย นี่ เป็นมุมกว้างเลย ตรงนั้นแล้วก็จุดแรกตรงนู้น ตรงนู้นนะนะ ตัดขาไปก่อนนะคะ ไปตกแต่งทีหลังค่ะเห็ดเยอะมาก เวลาเดินจำกัดค่ะวันนี้ ประมาณชั่วโมงครึ่ง โอ้ <laughs> แตกมาเลย เห็ดมันแข็งค่ะจับปุ๊บแตกเลยก็มี ตอนนี้เป็นเข็มแล้วนะเก็บแต่เหลืองแล้วค่ะเพราะว่า เก็บเหลืองกลุ่มนี้เสร็จก็คงจะหมดเวลาพอดีนะ เลือกเก็บดอกที่เราคิดว่า ยังมีโอกาส ยังมีโอกาสนะ ดอกที่เห็นว่าแย่เกินเราก็ไม่เก็บแล้วค่ะ ปล่อยเขาเป็นเชื้ออยู่ในป่านี่แหละ โอ้โห โอ้โห เน่าแล้ว ดอกนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ ได้มุมนึง อาจจะได้มุมนึง อันนี้ไม่โอละ เสียดายมากนะ ป่าที่ทุกคนมองข้ามไง ปีหน้า ปีหน้าเอาใหม่ค่ะป่านี้ ดำก็มีเหลืองก็เยอะ มีทั้งเหลืองและดำ แต่ไม่มีใครมาเก็บมัน จนเห็ดมันเน่ามันวายค่ะ โห เน่าไปประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตัดไปก่อนเดี๋ยวไปคัดทีหลังนะ เพราะว่าตอนนี้เห็ดแข็งค่ะ เห็ดแข็งมันจะ สัมผัส สัมผัสยากนะ ว่า เห็ดมันเสียหรือไม่เสีย ถ้าเกิดว่าสีของเห็ดเขายังดีอยู่เนี่ย มันจะรู้ยากว่าเสียหรือไม่เสีย ว่าเปื่อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันแข็งอ่ะ ก็ต้องรอให้ความแข็งมันคลายตัวก่อน ให้มันนุ่มก่อน แล้วถึงจะรู้ ก็ ตัดตัดขาไปก่อนนะ กลุ่มเดียวก็เต็มตะกร้าแล้วค่ะเนี่ย นี่ถ้าเกิดว่ามาตอนที่เขายังกำลังสวยนะ รับรอง สองตะกร้านะเนี่ย เยอะมากอะเห็ดกลุ่มเนี้ย เสียไปเยอะเลย เจอกันเมื่อสายไป ส่วนมากก็จะเจอกันเมื่อสายไป อยู่ใต้ยาหมอเต็มเลยเนี่ย โอ้โห เต็มเลย เสียดาย เสียดาย เสียดายมากๆเลย เจอกันเมื่อสายไป เก็บไปเก็บมารู้สึกว่าจะประมาณอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เสียนะ ไอ้ที่เน่าไปแล้วเก็บมาไม่ได้นะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คิดว่า โอ้ย ครึ่งตะกร้า โอ้ย อ่ะพอพอค่ะ ได้มาประมาณเท่านี้ ครึ่งตะกร้า เก็บมาประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คิดคิดว่านะ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เก็บมานี่ก็คือดูแล้วมี มีโอกาสรอดนั่นเองนะ ไอ้ที่ไม่ได้เก็บมานี่เยอะแยะเลยค่ะ ดูผ่านกล้องอาจจะเห็นว่าเขายังสวยอยู่แต่จริงๆแล้วเขาเปื่อยหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตะลุยหาอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เหลือเวลาเดินอีกประมาณน่าจะ สามสิบ นาทีค่ะ สรุปผลงานคลิปนี้ค่ะ ครั้งที่สองกับป่านี้นะ ป่าใหม่นะคะ สำรวจสำหรับปีหน้าค่ะ อ่า ออกค่ะออก หมดเวลาเดินละ ป่าเล็กข้างทางใกล้ๆหมู่บ้านคนนะ เก็บเห็ดไปฟังเสียงรถไปนะ ไม่น่ากลัวค่ะ รถขับผ่านข้างหน้านี่มองเห็นเลยนะ ก็มาเก็บอยู่สองครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งก่อนวันไหนเอ่ย ไม่แน่ใจวันพุธหรือวันอะไรนะ ก็ มาเจอเห็ดเหลืองนะ แจ็คพอตเห็ดเหลืองไป วันนี้ก็มาแจ็คพอตอีกนะ กลุ่มใหญ่กว่าเดิม แต่รู้สึกว่าวันนี้เห็ดจะ คุณภาพแย่ลงกว่าเดิม แล้วก็ดอกที่เสียเนี่ยเยอะกว่าเดิมค่ะ โอ้ย โอ้ย เมื่อยแขน เปลี่ยนแขนแป๊บนึง ตอนนี้อาการที่แขนก็ดีขึ้นนะ ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ แต่ว่าก็ ก็ต้องคอยสลับ สลับสับเปลี่ยนข้างกันเวลาจับของถือของ แล้วก็คอยออกกำลังกายสม่ำเสมอ เช้าเย็นหรือยามว่างนะ ก็ต้องมาคอยนวดคอยยืดเส้นยืดสายตลอด รถจอดตรงนี้นะคะ กลับแล้วค่ะ วันอะไรเอ่ย วันนี้วันอาทิตย์เนาะ ประมาณบ่ายบ่ายวันอาทิตย์ค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ